สวัสดีครับวันนี้ OIC Report นะครับผมมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรแทนเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะไปพบกับริทเดอะสตาร์นะครับ ซึ่งเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่แอนเขาอยู่นี่เองสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม OIC ทุกคนนะครับ ผมริทเดอะสตาร์นะครับ วันนี้นะครับที่ก็มาอัดเพลงนะครับ รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับ เพลงนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลพิเศษนะครับจากริทนะครับที่เป็น เพลงแทนความรู้สึกนะครับ ก่อนที่ริทจะไปเรียนที่ คณะแพทย์ม.ขอนแก่นครับ ก็เลยเป็นเพลงนี้ที่จะ ส่งต่อนะครับ ที่จะเล่าเรื่องหรือว่าที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของริทที่ เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ได้เข้ามาสู่บ้านเดอะสตาร์นะครับจนถึงวันนี้ที่จะต้อง ลานะครับที่จะไปเรียนครับ หวังว่า ทุกคนนะครับคงจะ รอวันที่ริทกลับมานะครับรอวันที่ริทจะ มาอยู่บนหน้าจออีกครั้งหนึ่งรอวันที่จะอยู่บน OIC อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในไปดูบรรยากาศการอัดเพลงของริทกันครับ มาเลย นี่
บอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากจะเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและกันนี้กันอีกครั้ง เวลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มี
ได้ฟังเพลงของริทเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับซิงเกิลนี้นะครับที่จะปล่อยออกมาให้ทุกคนฟังกันนะครับ และก็นะครับยังมีกิจกรรมนะครับให้ทุกคนร่วมสนุกกันก็คือชื่อกิจกรรมว่าหนึ่งรูปแทนรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับสำหรับใครที่มีรูปคู่กับริทหรือว่าเป็น คลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับริทส่งมาได้นะครับทาง www.facebook.com/actchannel นะครับหมดเขตวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้นะครับวิดีโอเหล่านี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับใน MV รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับ ซึ่ง หวังว่านะครับภาพที่คนส่งมานะครับ จะเป็นความประทับใจและก็เป็นความทรงจำที่อยู่ใน MV ของเราอยู่ในเรื่องราวของเราแบบนี้ตลอดไปนะครับยังไงก็ขอฝากเพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบข่าวผมเรืองฤทธิ์สิริพานิชสำนักข่าว OIC รายงาน O R.